คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการแม่มบ๊อบจับเจ็
แม่บ๊อบ jobjab
บวันนี้เรานัดแขกรับเชิญไว้ พากันไปเที่ยวในกรุงเทพนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราเหลืออีกเยอะเลย แต่ตอนนี้รู้สึกหิวรู้สึกหิวหา
หิว
อ่ะงั้นเราแวะร้านอาหารใกล้ๆไหมป่าไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบ้านเพื่อนมันอยู่ตรงใกล้ๆนี้ตรงบ้านอิเล็กโทรลักอ่ะ
เพื่อนป๋าเหรอ
ใช่
ถ้างั้นป๋าเข้าไปบ้านเพื่อนป๋าเอาไงเอากันไป
นี่
เพื่อนป่านี่ใจดีจริง ๆ เลยนะคะ ให้ mambob เข้ามาทำอาหาร cooking ในนี้ได้เลย ดูสิว่ารู้ใจขนาดไหน เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างให้ด้วยว่าแต่จะทำเมนูอะไรล่ะคะป๋าเห็นแล้วก็หิวเลยนะคะ
วันนี้เมนูที่ป๋าจะทำคือ
อันนี้ปลาหิมะ with white sauce เดี๋ยวเราหมักปลาก่อน หมักปลาให้มันมี season แล้วเข้าไป grill เลยอะ
ให้มันได้รสชาติ
เนาะ ใส่เกลือนิดหน่อยอย่าใส่เยอะเพราะว่าความดันของแหม่มกำลังขึ้นเนี่ย
นิดหน่อย
มาช่วยปรุงพริกไทย ให้มันจุ้ยนิดนึงแหม่ม
เพื่อเวลาเราอบแล้วเนี่ยมัน
ให้มันสวยให้เขา
จะได้ไม่แห้ง
หลังจากปรุงรสปลาแล้วก็เข้าเตาอบประมาณ 10-15 นาทีเองค่ะ
ตอนปลากำลังกริลอยู่นะแหม่มมาทำซอสดีกว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะป๋าเชิญเลยครับ
อันดับแรกเลยก็ต้องเปิดพัดลมนะ
ว้าวโอ้อันนี้คือเครื่องดูดควันดูดกลิ่น่
ไฟ ใช เอาน้ำมันมะกอกใส่นิดนึง
คือป๋าต้องการที่จะทอดหัวหอม
ให้มันออกมาใสๆนิดนึง
อ๋อ
นี่ไวท์ไวน์ มันเริ่มบุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้ว boiling แล้วเดี๋ยวเราลงครีม
ลงครีมเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยตามชอบค่ะอุ้ยดูแล้วก็น่าหม่ำนะคะ ส่วนปลาทางนู้นนั้นก็สุกพอดีค่ะ
โอ้โหหอมมากคุณผู้ชมค่ะตอนนี้กำลังได้ที่เลยเครื่องอบของที่นี่เนี่ยนะยังคงคุณค่าอาหารไว้ครบถ้วนกระบวนความ
เอานี่แหม่ม
เอาให้ชุ่มๆเลยป๋าเอาให้ชุ่มๆนี่ขอชิมเลยแล้วกันนะ
ชุ่มชุ่มจำจำใช่ไหม
เตาอบเขาดีเลิศมากเลยไม่ใช่สุกแค่ข้างนอกอย่างเดียวนะข้างในนี่สุกนุ่มแล้วก็ไม่แห้งน้ำยังฉ่ำๆอยู่ข้างนอกกรอบเลย
คุณค่าอาหารครบเลยอ่ะ
คุณค่าอาหารก็อยู่ครบคุณผู้ชมค่ะ
โอ้แม่อร่อยขนาดนี้เราไม่กินอยู่ที่นี่เลยไหม
บ้าใครจะมากินอยู่ที่นี่ได้ไม่ได้แล้วเรามีนัดกับแขกเดี๋ยวแขกรอนาน
เอารีบกินให้มันจบเลยให้มันกิน
ไป รีบกินแล้วเดี๋ยวรีบไปคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ